เราคือคนของราชา รากฐานของแผ่นดิน เพื่อปวงประชามีอยู่มีกิน ให้มีความสุข ทั่วหน้ากัน เราคือคนของราชา น้อมอาสารับใช้ยาวนาน พวกเรากำนันและผู้ใหญ่บ้าน สร้างรากฐานความเป็นธรรมที่มั่นคง ภูมิใจที่ได้เกิดมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้คนในชาติ ชีวิตนี้ช่างคุ้มค่าเหนือคำบรรยาย หนึ่งร้อย
คุณลักษณะผู้นำของนางนวลอนงค์ สอนชัยภูมิ เป็นผู้นำชุมชนที่มีบุคลิกภาพเหมาะสมกับตำแหน่ง มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ยึดหลักความยุติธรรม และการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นสำคัญ เป็นผู้นำที่รับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านอย่างจริงใจ ไม่ตัดสินปัญหาโดยลำพัง แต่ใช้กระบวนการประชาคม ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการคิด ร่วมตัดสินใจ และร่วมรับผิดชอบ นอกจากนี้ยังเป็นผู้นำที่เปิดรับเทคโนโลยี และข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ นำมาปรับใช้กับการบริหารงานหมู่บ้าน เช่น การสื่อสารผ่านไลน์กลุ่มหมู่บ้าน การใช้แอปพลิเคชันไทยดี จนหมู่บ้านได้รับรางวัลการติดตั้งไทยดีสำเร็จตามเป้าหมาย อันดับหนึ่งของอำเภอโคกโพชัย
การบริหารจัดการหมู่บ้าน นางนวลอนงค์บริหารงานโดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน กม เป็นศูนย์กลาง มีการประชุมคณะกรรมการและประชุมประชาคมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อชี้แจงข้อราชการ รับฟังปัญหา และร่วมกันกำหนดทิศทางการพัฒนา ได้แบ่งการดูแลพื้นที่ออกเป็นสี่คุ้ม มอบหมายหัวหน้าคุ้มดูแลพื้นที่ย่อยอย่างใกล้ชิด ทำให้การสื่อสารรวดเร็ว การแก้ไขปัญหามีประสิทธิภาพ และช่วยลดความขัดแย้งภายในชุมชนได้อย่างเป็นรูปธรรม
ด้านการบริหารความขัดแย้ง ใช้กระบวนการไกล่เกลี่ยผ่านคณะกรรมการหมู่บ้าน สามารถยุติข้อพิพาทด้านครอบครัว ที่ดิน และความขัดแย้งเล็กน้อย ช่วยลดภาระของหน่วยงานรัฐ และสร้างความปรองดองในชุมชน การพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจ บ้านซับเจริญ ภายใต้การนำของนางนวลอนงค์น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นแนวทางหลัก มีการส่งเสริมโครงการ บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ทำให้ทุกครัวเรือนมีความมั่นคงทางอาหาร ลดรายจ่าย และสร้างรายได้เสริม หมู่บ้านมีกองทุนชุมชนที่เข้มแข็งหลายกองทุน เช่น กองทุนหมู่บ้าน กองทุนกขคจ กลุ่มออมทรัพย์ และกองทุนออมวันละหนึ่งบาท ซึ่งนางนวลอนงค์ทำหน้าที่เป็นประธานกองทุนหลัก บริหารด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และมีการรายงานผลอย่างสม่ำเสมอ ผลจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้หมู่บ้านผ่านเกณฑ์ หมู่บ้านยั่งยืน และได้รับรางวัล หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ในระดับอำเภอ ระดับกลุ่มอำเภอ และระดับจังหวัด มีความมั่นคง ความปลอดภัย และคุณธรรม นางนวลอนงค์ให้ความสำคัญกับความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัย มีการจัดเวรยาม ลาดตระเวน ตั้งจุดตรวจช่วงเทศกาล และบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จนหมู่บ้านปลอดปัญหายาเสพติดและอบายมุข พร้อมกันนี้ยังส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา การรักษาศีลห้า ประเพณีฮีตสิบสอง และงานศพปลอดเหล้า ทำให้ชุมชนอยู่ร่วมกันด้วยคุณธรรมและความเอื้ออาทร ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดนโยบาย กฎหมาย และข้อมูลข่าวสารของรัฐ ผ่านหอกระจายข่าว การประชุม และสื่อชุมชน เพื่อให้ประชาชนรับทราบอย่างทั่วถึง ส่งเสริมค่านิยมการรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และกิจกรรมจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนการอนุรักษ์ประเพณี วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น พร้อมทั้งปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้ช่วยนายอำเภอ ตามกฎหมายและภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างครบถ้วน ขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครอง ทั้งด้านเศรษฐกิจฐานราก การออม การต่อต้านทุจริต และการพัฒนาสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ผลงานทั้งหมดเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของประชาชน คณะกรรมการหมู่บ้าน และทุกภาคส่วนในพื้นที่ เพื่อพัฒนาหมู่บ้านให้เข้มแข็ง น่าอยู่ ปลอดภัย โปร่งใส และมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืนตลอดไป
เราคือคนของราชา น้อมอาสารับใช้ยาวนาน พวกเรากำนันและผู้ใหญ่บ้าน สร้างรากฐานความเป็นธรรมที่มั่นคง